ขอเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาได้บรรยายเรื่องของพระโพธิสัตว์สมัยที่เป็นอโยคระนะ ซึ่ง ในชาตินี้ก็ทรงบำเพ็ญเนกขัมมบารมีโยมเป็นผู้ที่ ไม่ติดในกามเหมือนกันนะญาติโยมมา ได้ฟังมาถึงตอนที่ว่าด้วย พระโพธิสัตว์ได้ทรงแสดงธรรมถวายพระราชบิดานะข้อความตรงที่ว่า สัตว์ถือปฏิสนธิกลางคืนก็ตามกลางวันก็ตามย่อมอยู่ในครรภ์มา ย่อมอยู่ในครรภ์มารดาก่อน สัตว์นั้นย่อมเกิดเพราะกำลังลมย่อมไปสู่ความเป็นกระละเป็นต้น ย่อมไม่ย้อนกลับมาสู่ความเป็นกระละเป็นต้นอีก คืออดีต ที่ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันจะไม่กลับ ไปกลายเป็นอดีตคล้ายๆอย่างนี้นะเวลาที่ผ่านมาเอาคืนไม่ได้โยมชีวิตที่ผ่านมาก็ จะไม่กลับเป็นเหมือนเดิมอีกโยมฟังมาถึงตรงนี้ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไร ญาติโยมฟังต่อได้เลยนะ นรชนทั้งหลายจะยก พล โยธายุทธนาการกับชราพยาธิ มรณะไม่ได้เลยเป็นอันขาด เพราะว่าชีวิตของสัตว์ทั้งมวลนี้ ถูกความเกิดและความแก่ เข้าไป ประทุษร้ายเบียดเบียน เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระราชาผู้เป็นอธิบดีในรัฐทั้งหลายย่อมจะข่มขี่ราชศัตรูผู้มีเสนา อันประกอบด้วยองค์สี่ ล้วนรูปร่างน่าสะพรึงกลัวเอาชัยชนะได้ แต่ไม่สามารถจะเอาชนะเสนาแห่งมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่า จะบวชประพฤติธรรม พระราชาบางพวกแวดล้อมด้วยพลม้าพลรถและพลเดินเท้า ย่อมพ้นจากเงื้อมือของข้าศึก แต่ก็ไม่อาจจะพ้นจากสำนัก ของมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระราชาทั้งหลายผู้กล้าหาญย่อมหักค่ายทำลายพระนคร แห่งราชศัตรู ให้ย่อยยับได้ และกำจัดมหาชนด้วย พลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้า แต่ไม่สามารถจะหักรานเสนาแห่งมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม คชสารทั้งหลายที่ตกมันมีมันเหลวแตกออกจากกระพองย่อมย่ำยีนครทั้งหลาย และเข็นฆ่าประชาชนได้แต่ไม่สามารถจะย่ำยีเสนาแห่งมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม นายขมังธนูทั้งหลายแม้มี มืออันได้ฝึกฝนมาดีแล้วเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิงธนูได้ถูก ได้ในที่ไกล สามารถยิงธนูให้ถูกได้ในที่ไกลยิงได้แม่นยำไม่ผิดพลาดก็ไม่สามารถจะยิงต่อต้านมัจจุราชได้ เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม สะทั้งหลาย และมหาปฐพีทั้งภูเขาราวไพรย่อมเสื่อมสิ้นไป สังขารทั้งปวงนั้นจะตั้งอยู่นานสักเท่าไรก็ย่อมเสื่อมสิ้นไปเพราะสังขารทั้งปวงนั้น ครั้นถึงการกำหนด แล้วย่อมจะแตกทำลายไปเพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม แท้จริงชีวิตของสัตว์ทั้งมวลทั้งที่เป็นสตรีและบุรุษในโลกนี้เป็นของหวั่นไหวเหมือนแผ่นผ้า ของนักเลงสุราและต้นไม้เกิดใกล้ฝั่ง เป็นของหวั่นไหวไม่ยั่งยืนฉะนั้น เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ผลไม้ที่สุกแล้วย่อม ล่วงหล่นฉันใด สัตว์ทั้งหลายทั้งหนุ่มแก่ทั้งปานกลางทั้งหญิงทั้งชายย่อมเป็นผู้มีสรีระทำลายหล่นไปฉันนั้น เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระจันทร์อันเป็นราชาแห่งดวงดาวเป็นฉันใด วัยนี้หาเป็นฉันนั้นไม่ เพราะส่วนใดล่วงไปแล้วส่วนนั้นเป็นอันล่วงไปแล้วในบัดนี้ อนึ่งความยินดีในกามคุณของคนแก่ชราย่อมไม่มี ความสุขจะมีมาแต่ไหนเพราะเหตุนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ยักษ์ก็ดีปีศาจก็ดีหรือเปรตก็ดีโกรธเคืองแล้วย่อมเข้าสิงมนุษย์ได้แต่ไม่สามารถจะเข้าสิงมัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม โอ้โยมข้อความตรงนี้ ยาวมากเลยนะโยมฟังไปเรื่อยๆนะอาตมาไม่อธิบายเพราะว่าข้อความก็ง่ายแล้ว มนุษย์ทั้งหลายย่อมกระทำการบวงสรวง ยักษ์ปีศาจหรือเปรตทั้งหลาย ผู้โกรธเคืองแล้วได้แต่ไม่สามารถจะบวงสรวงมัจจุราชได้เลย เพราะเหตุนั้นข้าพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม พระราชาทั้งหลายทรงทราบ โทษผิดแล้วย่อมลง อาชญากะบุคคลผู้กระทำความผิด ผู้ประทุษร้ายต่อราชสมบัติ และผู้เบียดเบียนประชาชนตามสมควร แต่ไม่สามารถลงอาชญามัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ชนทั้งหลายผู้กระทำความผิด ฐานประทุษร้าย ต่อพระราชาก็ดี ประทุษร้าย ต่อราชสมบัติก็ดี ผู้เบียดเบียนประชาชนก็ดี ย่อมจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ แต่หาธรรมมัจจุราชให้ผ่อนปรนกรุณาปราณีได้ไหม เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม มัจจุราช มิได้มีความเกรงใจเลยว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ ผู้นี้เป็นพราหมณ์ผู้นี้มั่งคั่งผู้นี้มีกำลัง ผู้นี้มีเดชานุภาพ ย่อมย่ำยีทั่วทั้งหมด เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ราชสีห์ก็ดีเสือโคร่งก็ดีเสือเหลืองก็ดี ย่อมข่มขี่เคี้ยวกินสัตว์ ที่ดิ้นรนอยู่ได้ แต่ไม่สามารถจะเคี้ยวกินมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม นักเล่นกลทั้งหลายเมื่อ กระทำกลมายาณท่ามกลางสนาม ย่ำลวงในตาประชาชนในที่นั้นๆให้หลงเชื่อได้ แต่ไม่สามารถจะลวงมัจจุราชให้หลงเชื่อได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อสรพิษที่มีพิษร้าย โกรธขึ้นมาแล้วย่อมขบกัดมนุษย์ ให้ถึงตายได้ แต่ไม่สามารถจะขบกัด มัจจุราชให้ตายได้เพราะเหตุนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม อสรพิษทั้งหลายโกรธขึ้นแล้วขบกัดผู้ใด หมอทั้งหลายย่อมถอนพิษร้ายนั้นได้แต่จะถอนพิษ ของผู้ถูกมัจจุราช ประทุษร้ายหาได้ไหม อาตมาขออ่านเฉพาะข้อความข้างบนนะ แพทย์ผู้มีชื่อเสียงเหล่านี้คือแพทย์ ธรรมมนตรี แพทย์ เวทตรุณะ แพทย์โภชะ อาจจะกำจัดพิษพญานาคได้ แต่แพทย์เหล่านั้นต้อง ทำการกิริยานอนตาย วิชาธรทั้งหลาย เมื่อร่ายอาคมชื่อ โคระมน ย่อมหายตัวไปได้ ด้วยโอสถทั้งหลาย แต่ หายตัวไม่ให้มัจจุราชเห็นไม่ได้เลย โยมข้อความตรงนี้นะเพราะเหตุนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ผู้มีปกติประพฤติธรรม ย่อมไม่ไปสู่ทุคติ สภาพทั้งสองคือ ธรรมและอธรรมมีวิบากไม่เสมอกัน อธรรมย่อมนำไปนรก ธรรมย่อมยังสัตว์ให้ถึงสุคติ ตรงนี้เป็นข้อความที่น่าขยาย ธรรมก็คือบุญกุศลโยม อธรรมก็คือบาปกรรมทั้งหลายนะ ธรรมและอธรรมเนี่ยบุญกุศลกับบาปกรรมทั้งหลายมีวิบากไม่เหมือนกันนะมีผลไม่เสมอกันโยม เหมือนน้ำกับไฟถ้าเราเอามือจุ่มน้ำกับเอามือจับไฟเนี่ยจะมีผลไม่เหมือนกันเอามือจุ่มน้ำมันก็เย็นนะ หมายถึงน้ำเย็นน้ำธรรมดานะเอามือจับไฟมันก็ร้อนโยม มีผลไม่เหมือนกันเพราะว่าเหตุต่างกัน ธรรมเหมือนกับบุญกุศล เป็นเหตุดี เมื่อเหตุดีก็ได้รับผลดีคือความสุขความเจริญในสุคติ อธรรม เหมือนกับ คืออธรรมนั้นเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นเหตุที่ไม่ดีก็ย่อมให้ผลไม่ดีนะคือให้เกิดในอบายภูมิ มีนรกสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นโยม ทีนี้เป็นอย่างไร อ๋อตรงนี้ ข้อนี้สมกับ ที่โบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่า แรกสัตว์ถือปฏิสนธินั้นเป็นกระระคือข้นเข้าหน่อยหนึ่ง ต่อจากกระระก็เป็นอพุทธะคือข้นขุ่นดังน้ำล้างเนื้อ ต่อจากอพุทธะก็เกิดเป็นเปสิคือชิ้นเนื้ออ่อนๆต่อจากเปสิก็เป็นคณะคือก้อนแข็ง ต่อจากคณะก็เกิดเป็นสาขาอวัยวะคือผมบ้าง ขนบ้างเล็บบ้างมารดาของนระนั้นบริโภคโภชนะสิ่งใด ทั้งข้าวทั้งน้ำนระผู้อยู่ในครรภ์มารดานั้นย่อมเลี้ยงอัตภาพด้วยโภชนะ สิ่งนั้นอยู่ในครรภ์มารดานั้น อันนี้ท่านยก ตัวอย่างมา เสริมนะเพื่อให้ คำตรัสของพระโพธิสัตว์นั้น มีความหนักแน่นยิ่งขึ้นนั่นคือหมายถึงโบราณอาจารย์ท่านก็เอามากล่าวไว้เรื่องของการถือปฏิสนธิที่จริงก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ในปัจจุบันชาตินี้ที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วนะโยมนะเรื่องเกี่ยวกับการถือปฏิสนธิ ของสัตว์ อยู่ในครรภ์ของมารดาว่าสัปดาห์แรกเป็นอะไรสัปดาห์ที่สองเป็นอะไร สัปดาห์ที่สามเป็นอะไรเนี่ย แต่ที่จริงในสมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ พระองค์ก็ทรงรู้เหมือนกันนะคือรู้ว่าสัตว์ที่เกิดในครรภ์น่ะ คือตั้งแต่สัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2เนี่ยเป็นอะไรมา ครั้นพระมหาสัตว์แสดงธรรมถวายพระราชบิดาด้วยคาถา24คาถา อย่างนี้แล้วกราบทูลว่าขอเดชะพระชนกมหาราชเจ้า ราชสมบัติของพระราชบิดา จงเป็นของพระราชบิดาผู้เดียวเถิด ข้าพระพุทธเจ้า ไม่มีความต้องการด้วยราชสมบัตินี้ ชราพยาธิและมรณะ ย่อมรุกรานข้าพระพุทธเจ้าซึ่งกำลังกราบทูลสนทนากับพระองค์อยู่ทีเดียว ขอพระองค์จงอยู่เป็นสุขเถิด ดังนี้แล้วสละกามทั้งหลาย ถวายบังคมลาพระชนกชนนีเสด็จออกบรรพชาอุปมาเหมือนช้างซับมันสลัดตัดเสียซึ่งห่วงเหล็ก แล่นไป หรือดุจสีหะ โปดก ทำลายกรงทองไปได้ฉะนั้น ลำดับนั้นพระราชบิดาของพระมหาสัตว์ทรงดำริว่า ประโยชน์อะไรด้วยราชสมบัติแม้แก่เรา จึงสละราชสมบัติ เสด็จออกพร้อมกับพระโอรสทีเดียว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตกำลังเสด็จออกไปนั้นทั้งพระเทวี ทั้งหมู่อำมาตย์ราชบริพารตลอดจนชาวพระนครทั้งสิ้น มีพราหมณ์และคหบดีเป็นต้นต่างพากันสละเคหสถาน ออกตามเสด็จพระเจ้าพรหมทัต ได้เกิดเป็นมหาสมาคมใหญ่ มีบริษัทนับได้ประมาณ12โยชน์ พระมหาสัตว์เจ้าพาบริษัทนั้นเข้าไปสู่ป่าหิมวันตประเทศ ท้าวสักกะเทวราช ทรงทราบว่าพระมหาสัตว์เจ้า เสด็จออกแล้ว จึงส่งวิสุกรรมเทพบุตร ไปเนรมิตอาสมบท ให้ยาว12โยชน์ กว้าง7โยชน์ ทั้งให้จัดแจงบรรพชิตบริขารไว้ครบถ้วน ต่อจากนี้ไปการบรรพชาของพระมหาสัตว์เจ้าก็ดีการให้โอวาทก็ดี ความเป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าก็ดี ความไปสู่ อบายของสัตว์ก็ดี ของสัตว์ที่อบายในที่นี้นะ น่าจะเป็น เหมือนกับบุคคลที่ทำกรรมชั่วนะ ความไปสู่อบายของบริษัทก็ดีพึงทราบโดยในที่กล่าวแล้วในหนหลังทั้งหมด คล้ายๆกับเรื่อง ของ หัตถิปาละกุมารโยมก็คงจะได้ติดตามรับฟังไปแล้วนะโยมนะ พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัส ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในชาติก่อนตถาคตก็ออกสู่มหาภิเนษกรมอย่างนี้เหมือนกัน แล้วทรงประชุมชาดกว่า พระราชมารดาพระราชบิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นมหาราชสกุล ก็คือพระเจ้าสุโธทนะกับ พระนางสิริมหามายา บริษัทได้มาเป็นพุทธบริษัทส่วนอโยคระบัณฑิตได้มาเป็นเราผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าชนี้แล อโยคระชาดกจบลงไว้ได้เพียงเท่านี้โยม เป็นอย่างไรบ้างโยม ฟัง เรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรง สลัด กามทิ้งอย่างไม่อาลัยใยดีนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาได้หยิบยกมาอ่านเพื่อ เสริม ไม่เชิงเสริมนะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องหลักเลยว่างั้นเถอะโยมที่ ได้บรรยายเนคขมานิสังสกถา กถาว่าด้วย อานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะหลายเรื่องที่ญาติโยมได้ฟังมา จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยไม่ทราบว่า ญาติโยมคิดว่าพอหรือยังโยม เรื่องของอานิสงส์ของการไม่ติดในกามนะ เมื่อ ฟังอานิสงส์ของการไม่ติดในกามแล้ว ต่อไปพระองค์ก็จะทรง แสดงอริยสัจสี่โยม นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ต่อจาก เนคขมานิสังสกถา ซึ่งธรรมะ ที่พระองค์ทรงแสดงในลักษณะอย่างนี้เรียกว่า อนุบุพพิกถานะโยม อนุบุพพิกถาเนี่ยคือการแสดงธรรมะไปตามลำดับ เป็นการแสดงธรรมะตั้งแต่เรื่อง หยาบเรื่องกลาง แล้วก็เรื่อง ละเอียดหรือเรื่องประณีตนะเป็นเรื่องที่ กระทำได้ง่ายก่อนนะคือเรื่องทานนะเรื่องทานจะทำได้ง่าย โดยปกติแล้ว อย่างพุทธบริษัทในทุกวันนี้นะโยมนะ การให้ทานนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับ การรักษาศีลเนี่ย การให้ทานจะทำได้ง่ายกว่าการรักษาศีล ในบรรดาคน100 คนนี่ถ้าเราสมมุติว่าจะแบ่งคน การให้ทานนะ อาจจะให้ทานสัก50 คนโยมสมมุตินะ ทีนี้ ใน50 คนที่ให้ทานได้เราก็จะมาแบ่งอีกว่าใครรักษาศีลด้วย ก็อาจจะมีคนที่ให้ทานด้วยแล้วก็รักษาศีลด้วยนี่สัก25 คนครึ่งหนึ่งเป็นต้นนะโยมนะ แต่คนที่ให้ทานโดยที่ ไม่สามารถรักษาศีลได้จะมีมากกว่า ทีนี้ในบรรดาบุคคลที่ ให้ทานด้วยรักษาศีลด้วยเนี่ย แล้วจะ มองเห็นโทษของกามโยม มองเห็นโทษของกามนี้ก็จะ แบ่งออกมาอีกก็อาจจะเหลือน้อยลงนะโยมนะให้ทานด้วยรักษาศีลด้วย เห็นโทษของกามด้วยก็อาจจะมีสัก เท่าไหร่โยมอาจจะสัก10 คนอย่างนี้เป็นต้นนะ ใน10 คนที่มองเห็นโทษของกาม แล้ว ประพฤติเนกขัมมะ ออกบวชเลยเป็นต้นนี้ก็เหลือสัก5 คนอยู่ ใน5 คนที่ออกบวช ที่จะสามารถตรัสรู้อริยสัจสี่ได้ก็มีน้อยขึ้นมาอีกโยมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะโยมนะเพราะว่า บุคคลที่บำเพ็ญบารมีธรรม ในการเพื่อที่จะตรัสรู้ ธรรมะเนี่ย ถือว่า มีน้อยอยู่เมื่อนับ บุคคลที่ตรัสรู้ธรรมะ สมกับที่พระผู้มีพระเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งนะคือในสังยุตตนิกาย นิทานวรรคโยม ว่า ครั้งหนึ่งพระองค์ทรง เอาพระ ปลายพระนาขาโยมคือปลายเล็บเนี่ย ช้อนฝุ่นขึ้นมา แล้วก็ทรงตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝุ่นใน เล็บของเราเนี่ยกับ พื้นแผ่นดินใหญ่เนี่ย อันไหนจะมีมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายก็ได้กราบทูลว่า ฝุ่น ใน ปลายพระนาขาของพระองค์เนี่ย มีน้อยไม่ถึงซึ่งการเปรียบเทียบ กับแผ่นดินใหญ่นี้ นะแผ่นดินใหญ่นี้ย่อมมีมากกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรง ตรัสถึงอุปมาอุปไมยว่า อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ทั้งหลายที่เราได้ช่วยนะ คือสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ช่วยให้พ้นจากทุกข์เนี่ย ที่มีบารมีพอที่จะฟังธรรมะแล้วก็ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ยมี เท่ากับฝุ่นในปลายพระนาขาของพระองค์โยม แต่สัตว์เป็นจำนวนมากที่เราช่วยไม่ได้ นะ คือไม่สามารถที่จะ ตรัสรู้อริยสัจสี่ได้เนี่ย ก็มีมาก เหมือนกับ แผ่นดินใหญ่ทั้งแผ่นดินนี่แหละโยมเนี่ยคือกลุ่มของปทปรมะเนี่ย กลุ่มของปทปรมะคือไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผล ในศาสนาของ พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งได้โยมมีมากมายเหลือเกิน ดังนั้นดังที่อาตมาได้ยก มาเปรียบเทียบ แบ่งเปอร์เซ็นต์กันออกไปแล้วโยม ธรรมะอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดเนี่ย ทำง่ายทำยากแล้วก็ทำยากอีกเนี่ย ก็มี เป็นเปอร์เซ็นต์ที่อาตมาได้ยกมานะ นิยมก็พิจารณาดูนะว่าพวกเราเนี่ย ที่ติดตามรับฟังธรรมะ อยู่ จะอยู่ในกลุ่มไหนดี จะอยู่ในกลุ่มแสวงหาอะไร บางคนแสวงหาแต่ทานอย่างเดียวไม่คิดรักษาศีล บางคนก็ ให้ทานด้วยรักษาศีลด้วยแต่ไม่สามารถที่จะเจริญภาวนา เจริญปัญญาได้ โดยเฉพาะเจริญปัญญาเกี่ยวกับการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโยม คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดของปัญญาอย่างดีที่สุด เป็นหลักฐาน เป็น ต้นแหล่งเดิมของธรรมะเนื้อแท้จริงๆของธรรมะ อาตมาอยากจะเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัท ให้หันเข้ามาศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎก เพราะว่าเป็นธรรมะแท้ๆเลยโยมนะอยากให้พวกเราแสวงหาปัญญา ให้มากๆโยมแสวงหาปัญญาให้มากๆพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสาธารณะโยมใครจะเข้ามาศึกษาก็ได้ ใครเข้ามาศึกษาแล้วก็จะได้ของแท้ได้ของจริง ได้ธรรมะแท้ๆได้ธรรมะจริงๆไม่ต้องถูกหลอก ไม่ต้องได้ของปลอมเหมือนกับไป อ่านเล่มอื่นฟังคนอื่นบ้างนะ ถ้าเราศึกษาจากพระไตรปิฎก จริงๆเนี่ยเราจะได้ธรรมะแท้ๆ เมื่อเราได้ธรรมะแท้ๆเราก็จะปฏิบัติ ในสิ่งที่ตรงกับความจริงไม่มี เรียกว่าไม่มีการผิดพลาด ในการที่จะนำมาประพฤติปฏิบัตินะ เอาละวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วโยมนะ เดี๋ยวอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟัง ในเรื่อง อื่นๆที่อาตมาจะนำมาบรรยายในวันต่อไป อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย วันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ